คำเตือน อาจมีภาพเสียงและเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม แนะนำให้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นสล็อตทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม DaDDy Slot อย่างเหมือนเดิมแล้วก็อย่างเช่นเคยนะครับ มากับเกมสล็อต PG นะครับ มากับเว็บ ufabet.com ด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้ผมทำการฝากไปที่ 15,000 บาทนะครับ เตรียมทุนมา โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าผมจะซื้อ free spin ที่ 15,000 แล้วผมจะแตกไปที่เท่าไหร่คุณผู้ชม เดี๋ยวมาลุ้นกันมา Master E-Book นะครับ วันนี้เกมเกี่ยวกับฟาโรห์นะครับ จะมีอนูบิสแล้วก็ฟินิกซ์แล้วก็จะมี พวก อะไรที่เกี่ยวกับอียิปต์นะครับ มากมายเลยเดี๋ยวมาดูการแตกของเกมนี้กันก่อน แล้วก็อัตราจ่ายของเกมนี้กันก่อนนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคนะครับ มาดูอัตราจ่ายของเกมนี้กันก่อนเลย scatter จะเป็นตัวหนังสือแล้วมี Y เป็นฟาโรห์แล้วก็มีเป็นนกฟินิกซ์กับอดูบิสที่เป็นอัตราจ่ายเยอะแล้วก็มีตัว J กับเลข10เป็นอัตราจ่ายน้อยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาลุยกันเลย ผมจะซื้อไปที่ 15,000 บาท ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ วันนี้หนักหน่วงจริงหนักหน่วงแน่นอน แตกเยอะแน่จริง แตกจริงแน่นอน เดี๋ยวมารอดูกันไป โอเคนะครับ ไม่พูดเยอะนะครับ 15,000 บาท เดี๋ยวผมจะซื้อไปที่ 5 หมุนฟรีคูณ 10 นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าผมจะแตะไปที่เท่าไหร่นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ โอเค เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ไป มา งู 7,200ครับ งู 7,200อนุบิสอีก 6,600ครับ ซื้อไป 15,000ครับคุณผู้ชม โอ้โหหนักหน่วงจริงโอ้ย แค่2ตาแรกครับ 13,800 บาท โอเคนะครับเหลืออีก3 free spin นะครับ เหลืออีก2 free spin ครับ อุ้ยเหลืออีก free spin นึง โอ้ ก็ ขาดทุนไป อยู่นะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ยอมนะครับ ผมจะซื้อ bet ไปที่400 บาทนะครับ กดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเข้า scatter นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้มันจะแตกไปที่เท่าไหร่ แต่ว่าถ้าได้สัก 5-6 พันผมก็พอเลยครับ เดี๋ยวมารอดูกันครับ มา หนักๆ โอ้โห 1,500 ครับ bet ละ400ครับ โอ้โห หนักจริงๆ bet ละ400หนักจริงๆ โอเคครับ มา ครับ มา หนักๆ bet ละ400นะเว้ย แม่งหนักๆมา เข้า scatter หน่อยตัว K อย่างนี้ มาหนักๆเต็มจอ วายเต็มจอ มา หนักๆ bet ละ400เว้ย เข้า scatter ไปเลย โอเค เอาหน่อยเว้ย เข้าหน่อย เบ็ดละ400นะเว้ย เอาหน่อยเว้ย เข้าไปเข้าหน่อย หนักๆหนักๆ ให้คุณผู้ชมมาดูหน่อย แตกๆหนักๆมา เอาทุนมา 15,000 นะครับมา วันนี้หนักๆหน่อยครับหนักๆเต็มๆจอแบบนี้ 9,680 บาทนะครับเอาทุนมา 15,000 ผมบวก 5,000 บาทแล้วนะครับ โอเคนะครับ โอ้โหแตกหนักจริงๆนะครับ ผมบวก 5,000 บาทแล้วนะครับยังไม่หยุดแตกนะครับอีก 1,900 นะครับ 11,000 แล้วนะครับอีก820 บาทนะครับดูนะครับเบส400 บาทนะครับหนักๆเต็มๆจริงๆ โอเคนะครับวันนี้ผมบวก 8,000 กว่าบาทนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับเป็นกำลังใจให้ผมอยากจะทำคลิปต่อๆไปนะครับวันนี้ผมขอกลับลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับผมบวก 8,000 กว่าบาทนะครับผม